สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิป Pick a Card ในหัวข้อ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร อันนี้คือฟังได้ทุกสถานะนะคะ อาจารย์เปิดไพ่ขึ้นมาเนี่ยเห็นอะไรก็จะอ่านให้หมดเลยนะคะ โอเค เหมือนเดิมวันนี้เรามีไพ่เลือกทั้งหมด 4 กองด้วยกัน กองแรกสุดจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ Gift นะ กองที่ 2 นะคะ Hideaway นะคะ กองที่ 3 นะคะ Anticipation นะคะ กองที่ 4 นะคะ Nurture นะคะ ชอบไพ่ใบไหนนะคะ หรือว่าใบไหนเขาดึงดูดสายตาเรานะ เลือกกองนั้นนะคะแม่หมอทำ time stamp ให้คุณด้านล่างแล้วค่ะ มาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข1นะคะไพ่ Gift นะคะ มาดูกันนะคะ topic วันนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้นะมา ไม่ยาวนะคะ อันนี้สั้นๆ ก่อนอื่นขอดูเรื่องของเดือนเกิดราศีเกิดคนที่เลือกกองนี้หน่อยนะคะ สิงหาคมนะคะ กรกฎาคม มีนาคมนะคะ กันยายนเนาะ แล้วก็มิถุนายนนะคะ เกิดในเดือนมีนา มิถุนานะคะ กรกฎา สิงหานะ แล้วก็กันยายนนะคะหรือว่าเป็นคนที่มีลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์สถิตในราศีมีน มิถุนนะคะ กรกฎ สิงห์ แล้วก็กันได้นะคะ เดือนเกิดราศีเกิดประมาณนี้นะคะ โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ไม่เช็คพลังงานแล้วนะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ ช่วงนี้ ไพ่อยากบอกอะไรคุณเกี่ยวกับความรักนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณเกี่ยวกับความรักว่ามาซิ อันนี้ฟังได้ทุกสถานะนะคะ เอาไป adapt ดูนะคะ Creeping Happiness Hater Stalker Screenshot อุ้ยใครที่มีแฟนหรือมีคนคุยอยู่นะคะ ช่วงนี้เนี่ยคุณน่าจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไว้ใจเขานะคะ ไม่ไว้ใจเขาแล้วก็ตามสืบตามแอบส่องแอบดูนะคะ บางคนเนี่ยเห็นตามตาซะด้วยไปด้วยซ้ำไปว่า แฟนเราหรือว่าคนคุยเราเนี่ยมันแอบไปเที่ยวแอบไป happy กับคนอื่นนะคะแต่ว่า ด้วยความที่มันยังไม่แล้วใจอะนะคะ มันยังไม่แล้วใจ ดังนั้นคุณก็เลยยังคงมีเรื่องของการสืบการดูการอะไรเงี้ยต่อไป บางคนเรื่องนี้นะคะ มันเป็นเรื่องของแบบคุณแอบไปดูแฟนเก่าก็ได้นะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คุณก็แอบไปดูแฟนเก่า แล้วก็คุณก็แบบเหมือนแบบอาจจะเห็นลูกเขาเที่ยวกัน คุณก็ save ไว้ คุณก็ cap หน้าจออะไรอย่างเงี้ยเอาไว้นะคะ ถ้าคุณมีแฟนแล้วมีคนคุย คุณก็แบบนี่หลักฐานชัดๆงั้นคุณก็ cap หน้าจอเอาไว้ เพื่อที่จะแบบเล่นงานมาทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เล่นงานแฟนคุณ คนคุยของคุณอะทีหลังนะคะ ช่วงนี้มันเป็นบรรยากาศของความไม่น่าไว้ใจนักนะคะ แต่ที่เล่ามาทั้งหมดนะคะ สมมุติว่าถ้าหากว่าคุณไม่ได้ทำนะคะก็ระวังไว้ว่าอาจจะมีคนกำลังตามดูตามสืบตามรู้เรื่องของคุณอยู่นะตอนนี้นะคะก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่ชอบคุณแฟนเก่าคุณนะคะหรือว่าคนคุยคนปัจจุบันของคุณเนี่ยก็ได้เช่นกันนะคะบรรยากาศความรักช่วงนี้มันก็เลยอึมครึมขมุกขมัวนะคะถ้าเป็นคนโสดนะคะคุณก็หมกมุ่นอยู่กับแฟนเก่านะคะหมกมุ่นอยู่นั่นอ่ะจนคุณไม่สามารถที่จะแบบ move on ไปมีความรักอะไรต่างๆที่ดีกว่านี้ได้เลยนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรสะกดจิตให้คุณมันนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ อิจฉาแรงมากคนกองเนี้ยนะคะหัวก็ร้อนตาก็ร้อนนะ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยนะคะจะบ่นจะระบายจะแซะอะไรนักหนาเงี้ยบางทีเขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าคุณแซะนะแต่เขาไม่สนนะนี่เขาไม่สนคุณก็ยิ่งแบบเดือดอ่ะ นะ ทีนี้ ดูซิไพ่อยากบอกอะไรอีกคะความรักของคุณในช่วงนี้มีอะไรอยากบอกอีกไหมMoves in silence นะคะ cyber bullying เนาะแล้วก็ moving on ไพ่เขาบอกว่า ถ้ารู้สึกว่ามัน คุณดูเขามีความสุขกันแล้วคุณก็ยิ่งเจ็บจี๊ดเนี่ยนะคะ คุณ move เถอะ เนาะไม่งั้นน่ะยิ่งคุณดูไปเรื่อยๆอ่ะระวังนะคะระวังมันจะเกิดเหตุการณ์ที่คุณแบบคือมือลั่นอ่ะเหมือนลั่นไปด่าเขานะคะหรือว่าลั่นโพสต์ด่าเขาเองนะหรือว่าแชร์โพสต์อะไรบางอย่างมาแบบมาแซะเขาแรงๆคุณระวังอันนี้ให้ดีมันจะเกิดขึ้นได้นะคะก็ทุกคำด่ามีค่าใช้จ่ายเสมอนะคะระวังมือระวังไม้ตัวเองเอาไว้สักนิดหนึ่งนะถ้าเป็นไปได้ไพ่เขาก็บอกว่าคุณ move on เถอะนะคะอีกแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันก็จะมีคนมาใหม่แล้วนะคะไปแบบเงียบๆไปแบบไม่ต้องทิ้งไปแบบทิ้งไปเลยนะคะไปแบบไม่ต้องทิ้งทวนด่าอะไรใครทั้งสิ้นนะคะไปมีชีวิตที่แบบดีๆของคุณไปเลยหลังจากนี้ ถ้าแน่ใจแล้วว่าเขาคงไม่กลับมาแล้วนะคะบล็อกมันทั้งก๊วนไปเลยก็ได้นะคะ จะแฟนเก่าจะไอคนนั้นที่มันไม่กลับมาจะแฟนใหม่หรือยายคนที่เขาไปคั่วๆอยู่คุณบล็อกไปให้หมดเลยก็ได้แล้วคุณหันกลับมาใช้ชีวิตของตัวเองสักทีนะคะอ่ะประมาณนี้ move on เถอะเดี๋ยวคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาใช่ไหมเสร็จแล้วก็มันเหมือนคุณจะมีเพื่อน move on ด้วยนะโลกนี้มันไม่ได้มีคนอยู่คนเดียวหรอกที่อกหักนะคะความอกหักเป็นอาการบาดเจ็บทางใจที่เป็นสามัญคือมันไม่ได้เป็นอาการที่พิเศษมากกว่าคนอื่นๆที่จะรักษาไม่ได้นะคะมันรักษาได้เนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองหนึ่งนะโอเคสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะแม่นไม่แม่นอะไรใดๆจะขอบคุณมากไปละค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลข2นะคะมาดูกันนะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างคลิปนี้สั้นๆนะคะไม่ยาวนะเดี๋ยวอาจารย์จะรีบไปขูดหินปูน <laughs> ขออภัย โอเค ก่อนอื่นขอดูเรื่องของเดือนเกิดราศีเกิดคนที่เลือกกองนี้ก่อนนะคะ ธันวาคมนะคะ สิงหาคม พฤศจิกายนนะคะ เมษายนนะคะ แล้วก็มิถุนายนนะคะ เมษา มิถุนานะคะ สิงหานะ พฤศจิกานะคะ แล้วก็ธันวาคมนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์สถิตในราศีเมษ มิถุน สิงห์ พิจิก แล้วก็ธนูได้นะคะ เดือนเกิดราศีเกิดประมาณนี้นะคะ ทีนี้ไม่เช็คพลังงานแล้วนะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ เกี่ยวกับความรักในช่วงนี้บ้างเนาะ เดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไพ่จะขึ้นมาแบบไหนเดี๋ยวอาจารย์ก็จะแปลไปอะนะคะ มันฟังได้ทุกสถานะนะคะ เอาไป adapt ดูนะคะ Reject into you Hooked Groupie คนกองเนี้ย ถ้าคุณ เพิ่งโดนบอกเลิก เพิ่งโดนปฏิเสธ เพิ่งโดนลดสถานะหรืออะไรใดๆมาก็ตามทีนะคะ หลังจากนี้ไปไม่นานเลย ไม่นานเลยจริงๆ เดี๋ยวคุณจะเจอใครอีกคนที่เขาพร้อมที่จะแบบโอบกอดโอบอุ้มเรา นะคะ คุณไม่ใช่คนสิ้นไร้ไม้ตอก อย่าไปจิตตกกับคนที่แบบปฏิเสธเราแค่คนเดียวในชีวิตนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้คุณจะได้เจอคู่ของคุณนะคะ เอาเป็นว่าไม่พูดว่าเขาอะเป็นคู่เนื้อคู่คู่แท้คู่อะไรหรือเปล่า เอาเป็นว่าเขาจะเป็นคนใจดีใจดีน่ารักน่ารักนะคะ ที่จะเข้ามาโอบอุ้มหัวใจของคุณเอาไว้นะคะ คุณเสียความรู้สึกเพราะว่าคนคนนึงมา แต่จะมีอีกคนนะคะที่จะมา support คุณทดแทนความรู้สึกนะคะที่สูญเสียไปของคุณได้นะคะ เวลาไม่นานเลยนะคะ แล้วก็คนคนนี้จะอยู่ในชีวิตของคุณเนี่ยค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะคะ คุณจะสุขจะเศร้าจะเหงาจะอะไรใดๆ เขาจะอยู่เคียงข้างนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งคุณไปไหนง่ายๆแน่นอนนะคะ ต่อให้คุณจะงี่เง่าหรือคุณจะไม่เอาเขาไม่อะไรเขานะคะ ดูเหมือนว่าคนคนนี้เขามีคุณเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาปล่อยคุณไม่ได้ <laughs> ล้อเล่นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ คุณจะ happy ขึ้นนะคนกองสองคุณกำลังจะ happy ขึ้นแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงนะคะ ได้ไปดูคอนได้ไปไปกรี๊ดไปกับไอคอนไอดอลอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้ไปนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วย support ให้คุณนะมีความสุขสบายใจมีแบบกับกอบกู้ความมั่นใจอะไรต่างๆของตัวเองอ่ะคืนมาได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ถ้ามีแฟนแล้วถ้าคุณมีเรื่องทะเลาะกันอะไรกันใด ๆ ก็ตามทีนะคะ เพื่อนฝูงนะคะจะ support คุณอะไรเป็นอย่างดี แล้วอาจารย์มองว่าคุณไม่น่าจะยังเลิกกันได้ง่าย ๆ ในช่วงนี้นะคะเขาอาจจะแค่ปฏิเสธความต้องการ หรือว่าปฏิเสธอะไรบางอย่างในตัวคุณแต่เขาไม่ได้ปฏิเสธคุณนะคะเขายังคงมีความรู้สึกที่ดีให้คุณอยู่นะคะ passion อะไรต่างๆของเขาเนี่ยก็ยังมีให้คุณแบบค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ ไม่ปล่อยคุณไปได้ง่ายๆหรอกคนมีแฟนนะคะ ส่วนคนที่มีคนคุยนะคะ มันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณมาฟังคลิปนี้แล้วมันจะเป็นจังหวะของการผลัดเปลี่ยนนะคะ เป็นจังหวะของการตัดคนเก่าเริ่มคนใหม่ได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกนอยรู้สึกแบบจิตตกกับการแบบอุ้ยคนเก่าอีนี่มันไม่สนใจเราเลย เราต้องไล่ตามมันมาตลอด แล้วมันก็ยัง reject เราอะไรอย่างนี้อีกนะคะ เดี๋ยวคุณจะมีคนมาแทนนะคะ คนมาแทนชนิดที่เรียกว่าคือดีกับเราน่ารักกับเรามากๆนะคะ เคมีตรงกันอะไรตรงกันแบบดีเวอร์นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ บางคนนะช่วงนี้ถ้าก่อนหน้านี้จิตตกจนกระทั่งแบบไม่อยากจะออกไปมองโลก ไม่อยากจะออกไปสังคม แนะนำว่าช่วงนี้นะคะ ไปเจอเพื่อนบ่อยๆเนาะไปเจอเพื่อนไปเจอคนที่แบบสนิทกันไว้ใจได้อะไรได้นะคะ เพื่อนเพื่อนฝูงพี่น้องคนใกล้ชิดเนี่ยจะเป็นส่วน support คุณได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะอย่าเสียใจคนเดียวนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะเกี่ยวกับความรักของคุณในช่วงนี้ไพ่อยากบอกอะไรอีก Ego นะคะ hurt ego ego getting in ways of relationship etc โอเค jackpot winning money get rich inheritance unexpected money นะคะ crying over you อย่างที่บอกไปนะคะ คุณอาจจะเศร้า คุณอาจจะรู้สึกแบบเหงา หรือคุณอาจจะรู้สึกเสีย self นะคะ รู้สึกเสียอีโก้อะไรบางอย่างแน่นอนนะคะ จากการโดนปฏิเสธ แต่นะคะ ยังไงยังไงนะคะ คนใหม่จะเข้ามาอยู่ดีนะคะ คุณได้ไพ่แจ็คพอต ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็บอกเลยว่าคนคนนี้นะคะ นอกจากจะรักเราแล้วอะนะคะ มองเลยว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มีฐานะดีนะคะ มีมรดก มีอะไรแบบ มีเงินฟลุกๆนะคะ หรือเป็นคนที่หาเงินง่ายๆนะคะ เป็นคนที่แบบมีหัวธุรกิจในการจับธุรกิจจับด้านการเงินอะไรเงี้ยนะคะ เก่งด้วยอะไรด้วยจะเข้ามานะคะ แต่ใดๆก็คือไอ้จังหวะแลบกันอันเนี้ยนะ คนเก่าไปคนใหม่มาเสียบอะกับคนใหม่อะคุณก็อาจจะยังไม่ถึงกับโอ้โหแบบรักเขาหรือว่าจะเอาเขามาเป็นตัวแทนคนเก่าได้ง่ายๆหรอก มันก็จะยังมีโอกาสที่คุณอาจจะแบบกลับไปคิดถึงเขานะคะ คนเก่าเนาะ คนที่ถูกปฏิเสธ คนที่เขาปฏิเสธคุณเนี่ยนะ หรือว่าบางทีก็ hurt บ้างอะไรบ้าง หรือบางครั้งไปเห็นว่าเขาไปควงคนใหม่นะคะ พาคนใหม่เที่ยวอย่างงู้นอย่างนี้ คุณก็มีแบบรู้สึกแบบอิจฉานะคะ ตามันลุกตามันร้อน หัวเป็นไฟอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นมาได้บ้างอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ใดๆคุณกำลังจะได้เจอคนที่ดีนะคะ ก็ให้เวลาตรงนี้นะคะ ค่อยๆปรับจูนความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยของคุณไป เดี๋ยวมันก็จะโอเคขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับคนกอง2นะคะสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะแม่นไม่แม่นอะไรใดๆจะขอบคุณมากไปละค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองที่3นะคะมา topic วันนี้นะคะไพ่กำลังจะบอกอะไรคุณเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้เนาะเป็นคลิปสั้นๆนะคะคลิปไม่ยาวนะมาฟังกันเนาะก่อนอื่นขอดูเรื่องของเดือนเกิดราศีเกิดคนที่เลือกกองนี้หน่อยนะคะ เมษายนนะคะ มีนาคม สิงหาคมนะคะธันวาคมนะแล้วก็พฤษภาคมนะคะเกิดในเดือนมีนาเมษา พฤษภา สิงหานะคะแล้วก็ธันวาคมนะคะ หรือเป็นคนที่มีลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์สถิตในราศีมีนเมษพฤษภสิงห์แล้วก็ธนูได้นะคะ โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะไม่ยืดเยื้อยืดยาวนะคะคลิปนี้นะ โอเคพอดีเดี๋ยวจะต้องรีบไปทำฟัน <laughs> ขออภัยอ่ะมา ไพ่อยากบอกอะไรคุณเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้บ้างคะ Romantic Love Affair นะคะ Drama Starter Dirt Digging แล้วก็ Fake Smile นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน status ไหนนะปัจจุบันนะคะ ยังไงยังไงคุณก็จะน่าจะมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาในระยะใกล้ๆนี้แน่นอนนะคะคนโสดนะคะถ้าอยู่ๆคุณมีความรักเกิดขึ้นมานะคะมีคนเข้ามาคบมีคนเข้ามาคุยมีคนเขาอยากจะมาจีบในช่วงนี้ ระวังนิดนึงนะคะว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ชนิดที่คุณเปิดเผยไม่ได้นะหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ชนิดที่ต้องแอบคบกันอะไรกันนะคะแต่ว่า ตอนแรกๆอ่ะดูเหมือนจะตกลงกันได้นะว่าคบกันแอบคบกันนะอย่าเพิ่งบอกใครนะมันแบบอาจจะแบบติดปัญหาแฟนเก่าติดปัญหาแบบยังเลิกไม่ได้หรืออะไรใดๆแต่ไปไปมามา ไปไปมามามันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นฝ่ายคุณแหละที่ คือเหมือนพอเราได้เป็นแฟนกับเขาแล้วอะถามว่าแรกๆแล้วด้วยความอยากได้อะเราก็ยอมไงเราก็ยอมที่จะคบกับเขายอมที่แบบอุ้ยเป็นคนที่แบบในความลับอะไรเงี้ยได้แต่ไปไปมาๆคุณจะทนเรื่องนี้ไม่ได้สุดท้ายอะดราม่าจะเกิดขึ้นนะคะสุดท้ายจะเกิดดราม่าขึ้นด้วยการที่เหมือนคุณนะคะไปขุดนู่นขุดนี่เขาขึ้นมานะคะไปดูหลักฐานนะคะต่างๆเอ๊ะช่วงเวลาที่เขาบอกเขาไม่ว่างเนี่ยอ๋อไม่ได้ไม่ว่างนี่หว่าเขาอยู่กับเยนั่นเอาไปทำอะไรเขาไปเที่ยวกันเอ้ยทำไมเขาบอกเราไม่เห็นตรงความจริงแบบนี้อย่างงู้นอย่างนี้คุณจะไปพยายามขุดหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เขาเคยแบบพูดแล้วไม่ตรงกับที่เขาเคยบอกกับคุณเนี่ยขึ้นมานะคะแล้วก็นอกจากไล่จี้เขาแล้วนะคะคุณก็ยังพยายามก่อดราม่าให้ความสัมพันธ์เนี่ยมัน มันไม่ healthy ขึ้นมาด้วย นะคะอยู่ต่อหน้าคุณก็พยายามที่จะ fake หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือฝ่ายคนที่คบกับคุณเนี่ยนะคะ ยิ่งนานไปถ้าหากว่าคุณยิ่งทำตัวแบบ toxic ดราม่าขึ้นไปเรื่อยๆเขาก็จะยิ่งอยู่กับคุณด้วยความรู้สึกว่ามันเป็นแค่ความจำใจรับผิดชอบอะนะคะเขายิ้มให้คุณเนี่ยมันก็เป็นความ fake อะ เขาอยู่กับคุณเขาก็อยู่ด้วยความแบบกูมาทำหน้าที่ของกูอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาในช่วงนี้ให้ดีนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วคุณไม่สามารถจะแบบยับยั้ง ความริษยาอะไรต่างๆของตัวเองได้เนี่ยตัดไฟเสียแต่ต้นลม นะคะเพราะว่าถามว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหมมันเกิดขึ้นจริงคุณเอาแน่ๆ <laughs> คุณก่อดราม่าแน่ๆนะคะนะแล้วมันก็เสียสุขภาพจิตกันไปทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะสำหรับคนที่มีแฟนนะคะหรือมีคนคุยช่วงนี้ก็ไม่พ้นดราม่าเหมือนกันนะคะอาจจะมีการขุดคุยเรื่องเก่าๆอะไรเก่าๆขึ้นมาเนาะหรือว่ามีการแบบไปแอบดูแอบส่องเขาคุยกับใครคบกับใครเดทกับใครไหม หรือว่าบางทีก็คุณก็ลามไปจนกระทั่งถึงไปแอบดูเรื่องของยายคนนั้นน่ะยายเป้าหมายคนนั้นน่ะที่คุณสงสัยอ่ะว่ามันจะเป็นคนที่แบบเอ้ยใช่คนนี้หรือเปล่าที่มันคุยกับคนของเราอะไรอย่างนี้นะแล้วคุณก็ตามสืบแอมตามดูว่ามันเช็คอินที่ไหนถ่ายรูปยังไงทำไมถ่ายใครถ่ายรูปให้ทำไมมันตรงกับวันที่แฟนเราไม่ว่างอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เนี่ยมันจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แม้แต่คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ตามทีนะคะก็ให้ระวังเอาไว้ให้ดีนะคะว่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นคือเกิดขึ้นกับตัวคุณเนี่ยคุณทำแน่นอนนะคะแล้วก็ ความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนช่วงนี้ นะคะกับคุณกับแฟนหรือคุณกับคนคุยอะช่วงนี้ก็ไม่ค่อย happy นะคะจะค่อนข้างแบบเหมือนใส่หน้ากากเข้าหากัน fake ใส่กันนะคะคือต่างคนต่างก็ยังไม่อยากที่จะปล่อยกันไปยังไม่อยากที่จะจบความสัมพันธ์กันหรอกแต่ว่ามันก็เหมือนมันสะสมเรื่องโกหกเรื่องอะไรพวกนี้กันไปเรื่อยๆนะคะพอถึงวันนึงพูดความจริงอีกฝ่ายนึงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่เชื่อซะแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายไปเป็นแบบความรักที่ไม่ healthy มากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งแบบอยู่กันไปก็เหมือนแบบยิ้มใส่กันแกนแกนอะรอว่าสักวันหนึ่งถ้ามันแบบอุ๊ยไปเจอคนอื่นก็คงเบื่อกูแล้วคงทิ้งไปมั้งเนี่ยความสัมพันธ์มันจะเดี๋ยวมันจะกลายไปเป็นแบบนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะในช่วงนี้ Love Triangle นะคะมันมีเรื่องของ Third Party ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างแน่นอนนะคะแล้วก็มันดันมีพ่วงเกี่ยวกับเรื่องของ เฮ้ยเห็นเรื่องของการเงินอะไรบางอย่างการล้มละลายการเป็นหนี้นะคะเกิดขึ้นนะคะหรือว่า หรือว่ามีเรื่องของการแบบพยายามยื่นคำขาด ใส่กันนะคะ เช่นอาจจะมีการยื่นคำขาดกันตกลงเธอจะเลือกฉันหรือเธอจะเลือกมันเนี่ยประมาณนี้นะคะ มองว่า third party นะคะคนที่3คนที่4ที่เข้ามาพัวพันเนี่ยน่าจะเป็นคนที่คุณเองก็รู้จักอยู่แล้วซะด้วยซ้ำนะคะหรือทำงานด้วยกันเคยเห็นหน้าค่าตากันนะคะหรือว่าไปอาจจะเป็นเพื่อนอีกคนนึงของแฟนคุณอะไรเงี้ยที่เข้ามานะคะ แล้วช่วงนี้คุณก็แบบนะจิตหมกมุ่นนะคะวุ่นวายกับตัวเองเหลือเกินอาจจะมีอวตารนะคะมีการไปสร้าง account อวตารต่างๆนะคะเพื่อตามสืบตาม spy นะคะตามโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยด้วยเนาะและในทางกลับกันนะคะตัวคุณเองช่วงนี้คุณก็อาจจะโดนใครบางคนนะคะอาจจะเป็นอีกคนนึงของแฟนคุณอีกคนนึงอีกคนนึงของคนคุยคุณนะคะตามมาแอบสืบแอบส่องเรื่องของคุณก็ได้นะคะช่วงนี้เนาะถ้าอยู่ๆมีอุ๊ยใครมาลั่นไลค์ลั่นหัวใจใส่เราแล้วมันเป็นหน้าการ์ตูนหน้าแปลกๆเพิ่งเปิด account ไม่นานอะไรเงี้ยก็สงสัยไว้ได้เลยนะคะว่าเฮ้ยเนี่ยแหละใช่นะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะกองนี้ออกจะติดจะดราม่านะคะ ดูแลหัวใจกันตัวเองกันให้ดีๆนะคะประมาณนี้นะสนใจดูดวงส่วนตัว add ไลน์ ID มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้ Channel แม่หมอด้วยนะคอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะแม่นไม่แม่นอะไรใดๆนะคะจะขอบคุณมากนะโอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองสุดท้ายนะคะกองที่4นะคะ topic วันนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้นะคะอันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะคลิปไม่ยาวนะคะ ก่อนอื่นขอดูเรื่องของเดือนเกิดราศีเกิดของคนที่เลือกกองนี้หน่อยนะคะ มิถุนายนนะคะ กรกฎาคม กุมภาพันธ์นะคะมีนาคมนะแล้วก็ตุลาคมนะคะเกิดในเดือนกุมภามีนานะคะ มิถุนานะ กรกฎานะคะแล้วก็ตุลาคมนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์สถิตในราศีกุมมีนมิถุนกรกฎนะคะแล้วก็ตุลได้เนาะ อ่ะเดือนเกิดราศีเกิดประมาณนี้นะคะ เข้าเรื่องกันเลยไพ่อยากบอกอะไรคุณเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้นะคะอันนี้ฟังได้ทุกสถานะนะคะคุณเอาไป adapt กันนะคะอ่ะโอเค ไพ่อยากบอกอะไรคุณเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้คะ Always partying, moving, hooked, talk shit.
มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณในช่วงนี้นะคะเกี่ยวกับความรักเนาะโอเค always partying นะคะรู้สึกว่าช่วงนี้นะคะคุณน่าจะมีเรื่องของการได้ไปงานเลี้ยงไปงานแต่ง อะไรบางอย่างนะคะแล้วก็ ถ้าเหงาก็อาจจะมีคนไปชวนเดทชวนเที่ยวด้วยเหมือนกันแต่ว่าระยะเนี้ยเหมือนเป็นระยะที่คุณกำลัง move on นะคะกำลังมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือบางคนนะคะจากที่เคยรอใครมานานนะคะหลังจากนี้คุณไม่รอละนะคะคุณไม่รอแล้วคุณไปของคุณละนะคะคุณไม่สนละคุณไปใช้ชีวิตของตัวเองความสุขของตัวเองอยู่ตรงไหนนะคะคุณก็ไปของคุณละนะคะคุณขี้เกียจจะนั่งรอเนี้ยแต่เอาไปเอามาพอคุณทั้งตั้งท่าว่าคุณจะไปจริงๆนะคะอันนี้ไม่ว่าจะแฟนหรือจะคนคุยหรืออะไรใดๆที่หยอดกันมาก็ตามทีเนี่ยพอคุณตั้งท่าจะไปนะคะคนคนนี้มันจะกลับมาเหนี่ยวรั้งคุณไว้อะค่ะนะคะ เหนี่ยวรั้งคุณไว้นะคะแล้วก็พูดไปเรื่อยอะพูดแบบพูดนู่นพูดนี่นะคะบางทีก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราแต่ก็อยากจะขอให้ได้ยินเสียงขอให้กูแบบขอให้เราแบบอยู่ในสายขอให้เราได้แบบว่าฟังเขาพูดอะไรไร้สาระของเขาไปเรื่อยอะนะคะคนคนนี้จะพูดแบบชักแม่น้ำทั้งห้าอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ในวันที่เราอะกำลังจะไปแล้วนะคะถ้าคุณคุยกับใครอยู่แล้วแบบมันไม่ชัดสักทีพอเราจะไปแล้วมันจะเหนียวนะคะช่วงนี้เดี๋ยวมันก็จะเกิดอาการประมาณนี้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าอยู่ดีๆเขาก็อาจจะรู้สึกช็อกนิดๆมั้งที่อยู่ๆคุณก็ลุกขึ้นมาหาความสุขใส่ตัวเองนะคะแล้วก็เหมือนวางแผนชีวิตไว้ข้างหน้านะคะแล้วก็ไม่ได้หันไปมองเขาอีกอะไรเขาอีกสนใจแต่ตัวเองเขาก็จะเริ่มรู้สึกได้แล้วว่าเฮ้ยเรากำลังจะไปแล้วนี่ว่าเรากำลังจะไม่สนเขาแล้วนี่ว่าเฮ้ยทำยังไงดีวะทำยังไงก็ได้ที่กูจะได้ฮุกมันกลับคืนมานะคุณจะโดนลูกฮุกแบบนี้แน่นอนนะคะสำหรับคนที่มีแฟนนะคะสำหรับคนที่มีแฟนนะคะอาการคล้ายๆกันเลยเนาะเหมือนแบบก่อนหน้านี้แฟนคุณอาจจะแบบใช้ชีวิตของตัวมันเองเลิกงานเตะบอลเลิกงานเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลังจากนี้ไปถ้าคุณเริ่มออกสังคมเริ่มไปแบบอุ้ยไปปาร์ตี้นอกบ้านไปหาเพื่อนแบบกลับบ้านหาครอบครัวไม่ค่อยสนไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีคุณอาจจะวางแผนไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้แคร์เขาอีกอ่ะ คุณเดี๋ยวเขาอะอยู่ๆนะคะก็จะทำตัวเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนาะหันมาสนใจคุณมากขึ้นทำตัวมาแบบพูดจาเหนี่ยวรั้งอย่างคุณอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้เอาไว้นะคะพูดไร้สาระมันฟังดูมันไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลอะไรที่ดีสักเท่าไหร่หรอกนะคะขอให้ยังไงก็ได้ขอให้ได้คุยขอให้ได้คุยกับคุณขอให้ได้แบบพูดยังไงก็ได้ให้คุณอยู่อะนะเนี่ยอาการประมาณนี้จะเกิดขึ้นนะคะแม้กระทั่งคนโสดก็ตามทีเหอะนะคะคนเก่าก็ตามทีคนเคยคุยก็ตามทีถ้าช่วงนี้เขามาส่องคุณแล้วเขาเห็นว่าคุณน่ะอุ้ยมีชีวิตดีจังเลยนะคะมีความสุข happy มากๆเลยเดี๋ยวมันกลับมาเดี๋ยวมันจะกลับมาแล้วมันก็จะทักข้อความอะไรมาก็ไม่รู้งี่เง่าเง่าอ่ะนะคะคืองี่เง่าในลักษณะที่เรียกว่าแบบไม่มีสาระทักทำไมเล่าทำไมไม่เห็นอยากรู้ไม่ใช่เรื่องของกูอะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวจะมีเข้ามาไม่นานเลยนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ Move in silence นะคะ End shit นะแล้วก็ dust it off นะคะ คุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าไอ้คนคนนี้นะคะจะแฟนจะคนคุยหรือไอ้คนที่แบบมันไม่ยอมมาชัดเจนกับเราสักทีอ่ะ มันยังคงเป็นคนที่วนเวียนวนเวียนแล้วก็ทำแต่นิสัยเดิมๆอ่ะนะคะไพ่เขาบอกว่าไปเหอะ ไปเหอะไปแบบเงียบๆไปแบบไม่ต้องบอกมันไปแบบไม่ต้องมาขอการตัดสินใจขอการอนุมัติขอการ approve อะไรใดๆ กับมันทั้งสิ้นนะคะจะไปคุณก็ไปเลยนะคะคุณไปวาดชีวิตของตัวเองให้ดีนะคะทำชีวิตของตัวเองให้ตัวเองเป็นเบอร์หนึ่งของตัวเองเอาไว้นะคะคุณไม่ต้องมาใช้ชีวิตแบบลังรออะไรใครอีกแล้วนะคะอะไรที่มันเป็นที่มันเหมือนเป็นแบบ เศษฝุ่นเศษผงอะไรต่างๆในชีวิตของคุณนะคะคุณปัดปัดทิ้งไปเหอะเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้มีอิทธิพลกับชีวิตของคุณหรือว่าอนาคตของคุณอะไรมากนักหนานะคะคุณเอาจริงนะคุณไม่มีคนคนนี้ชีวิตคุณไปได้ไกลกว่านี้ซะอีกนะคะเห็นอนาคตชัดเจนมีความอะไรที่ชัดเจนกับตัวเองอ่ะมากกว่านี้ซะอีกนะคะหรือถ้าหากว่ามันทักมามากๆเข้า บล็อกมันไปบ้างก็ได้นะ <laughs> ลบ account delete friend อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่ามันกลับไปคุยหรือกลับไปอะไรมันก็พูดแค่คำพูดเดิมๆแล้วก็ดีแต่พูดด้วยนะไม่ได้มี action อะไรที่คุณรู้สึกได้ว่ามันจะแบบมีความจริงจังอะนะคะปัดปัดมันทิ้งไปไพ่เขาแนะนำแบบนี้โหดมากเลยนะคะ อ่ะ โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับคนกอง 4 สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะแม่นไม่แม่นอะไรใดๆจะขอบคุณมากไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย